โชคมีลาภเพราะเขาไม่ให้กับเราเลย
อืม
ก็อยู่หลังบ้าน แต่ก่อนต้นตะเคียนนี่อยู่หลังบ้านอยู่ท้ายสวน
อืม อืม
อยู่ในน้ำอยู่ในฝั่งห้วย
ครับ
ก็ตัดสินใจเอาขึ้นมา เอาขึ้นมาที่แรกก็คือว่าจะตัด จะตัดท่อนบนแต่ก่อนแต่ก่อนมันเป็นไม้กลมใช่ไหมคะ ไม้ประมาณสามเมตร
อืม
จะตัดเพื่อที่จะผ่า และจะจะเอาไปทำอ่าประตูหน้าต่าง
ครับ
เอาไปวัดอยู่อ่าสมุทรสาคร
ครับ
พอเอาไมโครขึ้นมาแล้ว มันก็คือไม้มันมันตัดไม่ได้
อืม
ก็เลยมามาเป็นรูปทรงเนี่ย เหมือนกับที่เห็นเห็นนี่แหละค่ะ
อืม
ค่ะ ก็เลยแต่ก่อนก็อยู่หลังบ้าน อยู่หลังบ้านประมาณห้าปี อยู่ในสวน
อืม
ก็กราบไหว้บูชาธรรมดานี่แหละ ก็ไม่เคยขอโชคขอลาภอะไร เพราะว่า
อืม
คิดว่าเขาคงไม่มีไม่มีโชคให้กับเราตรงนี้ ก็อยู่อยู่อยู่หลวงตาเนี่ยอยากได้
อืม อ๋อ หลวงตาอยากได้ที่วัด
หลวงตาที่วัด อยากได้มาอยู่วัด
ครับ
ก็ไปคุยด้วยก็โอเค ก็ว่าอัญเชิญมาอยู่วัด
อืม
ในขณะที่ตอนที่เอามาก็ทุลักทุเลเหมือนกันแหละ
อืม
ค่ะ ก็เอามาพอดีเมื่อเช้า น้องๆ พวกผู้ใหญ่บ้านพวกหลวงตาก็ไปบอกว่าให้มาจุดธูปบอกหน่อย
อืม
ว่าจะย้ายจากที่ดินเอาไปขึ้นบนแท่น
อ๋อ
ค่ะ แล้วก็เอามามาบอกมากล่าวก็เอาขึ้นไป
ครับ
แต่ทุกคนเขาก็ได้หวยได้โชคกันอยู่
อ๋อ
แต่ก็เห็นพูดมาว่าได้อะไรหนึ่งสามห้า
ได้ข่าวได้ข่าว
หนึ่งสามห้ากับสามแปด
แต่เขาว่าให้โชคมาแล้ว สอง งวดใช่ไหมครับ?
แต่ว่าโชคที่ใหญ่ ๆ ที่เขาได้มาคือสองงวดที่ผ่านมาเขาได้กันทั้งนั้นค่ะ
อ๋อ
ทั้งหมู่บ้านเลยบอก
ทั้ง
ทั้ง
ทั้งหมู่บ้าน
หมู่บ้าน
หมู่บ้านไม่ใช่เฉพาะหมู่บ้านเราบ้านอื่นด้วย
อืม
มากันทั่วแล้วเขาได้กันทั่วด้วยค่ะ
อ๋อ สอง งวดติดเลยใช่ไหมครับ?
สองงวดติดเลยค่ะ
จนลอตเตอรี่ไม่มีขายเลย
แต่
จนลอตเตอรี่ไม่มีเลยแหละว่าเห็นว่าไม่ได้แหละไม่มีขาย
หาไม่มีขายเลย
แล้วเขาก็ได้ใต้ดินกันเยอะ ว่ามีน้องอีกคนหนึ่งที่มาจากทางอ่าทางสุรินทร์ได้หลายแสนเหมือนกัน
อืม
ได้แปดห้าตัวเดียวนี่แหละ
อื้อฮือ
เดี๋ยวไม่ต้องกลับเลย
ตรงๆเลยนะคะ
ตรง ๆ ไม่ต้อง
แปดห้าตัวเดียว เมื่อเช้ามาเนี่ย
อือฮึ
เมื่อเช้ามาเจอน้องเขาได้คุยกับน้องเขาอยู่
อืม
เขาจะมาอีกทีวันที่บวงสรวง
อ๋อ วันที่บวงสรวง
ค่ะ
บวงสรวงวันไหนยังไม่รู้นะวันไหนวันไหน
วันไหนเนาะบวงสรวงนี่
ก็ยังไม่รู้รายละเอียดว่าวัน
พิมพ์คำว่ารอไว้
อ้าว
ไหนที่จะบวงสรวง
สองงวดติด
เอาแล้วงวดนี้ล่ะ
สอง
รวยทั้งหมู่บ้าน
เออ
เรียกว่ารอถูก
ค่ะ
เอาแล้ว
งวดนี้ก่อนสามงวดแล้วจะบวงสรวง
ใช่
อืม
จะใช่
ถ้างวดนี้งวดที่สามก็คงจะเป็นที่ขึ้นชื่อเหมือนกันแหละบ้านหนองคล้าหมู่สาไอหมู่สิบสี่นี่แหละ
งวดนี้ ตัว เออ
ค่ะหนองคล้าใต้
บ้านหนองคล้าหมู่สิบ
วัดป่า
ค่ะ
สี่
วัดป่าหนองคล้านี่ค่ะ
วัดป่าหนองคล้า หมู่สิบสี่
ใช่ค่ะ ต้นตะเคียนแม่นางตะเคียนเงินตะเคียนทอง
อืม
ค่ะ
ชื่อตะเคียนเงินตะเคียนทอง
ค่ะ ใช่ค่ะ
ชื่อเพราะนะ
เขาก็ใส่ชื่อให้ว่าตะเคียนเงินตะเคียนทองค่ะ
อืม
ค่ะต้องวันวัน
หลังจากมีโชคก็เลยปูพื้นให้เหรอแม่
วันบวงสรวงก็อาจจะ
อืม
อีกอย่างหนึ่งเนาะ
ค่ะ ใช่ วันบวงสรวงนี่ก็คงจะเป็นวันที่ใหญ่โตเหมือนกันนั่นแหละค่ะ
ค่ะ
ครับ
พิมพ์คำว่ารอไว้ทุกคนพิมพ์คำว่ารอไว้
คงคงไม่นานใช่ไหมคะคิดว่า
ก็
พิมพ์รอ
รองวดนี้ไหม
ยังไม่ถามต้องรอประสานน้องแมคโครคนที่สอง
รองวด
อืม
คนเมื่อกี้น่ะ
อืม
ไปโคยก็ได้เยอะด้วย
ที่เขาถูกเยอะที่ว่าลงรถมาเมื่อกี้
แมคโครได้แมคโครงวดแรกแม่แมคโครได้ได้สิบเอ็ดใบสามตัวหน้า
โอ้ สิบเอ็ดใบ
โอ้สิบเอ็ดใบสามตัวหน้า
ค่ะ
เป็นคนยกใช่ไหมคะ
ค่ะแมคโครยก
รถแมคโคร
ยกมาที่วัด
รถแมคโครยก
แล้วก็ให้โชค
เนี่ยเขาให้เลย
สิบเอ็ด ใบ
ค่ะเขามีโชค เขาได้สิบเอ็ดใบ
อืม โอ้โห
จนมาทำพื้นให้ไหมใช่ไหมคะ
สามตัวหน้า ค่ะใช่
อ๋อ ก็เลยต้องยกขึ้นวันนี้ที่ว่า
ใช่วันนี้พอดีได้ฤกษ์วันนี้ก็เลยยกขึ้น
อืม
แท่นนี้
ค่ะ
ค่ะก็รอเดี๋ยววันที่จะมาบวงสรวงเขาจะทำหลังหลังคาทำบ้านให้ ก็หลายคนที่เขาได้เขาก็ซื้อชุดซื้ออะไรไว้อยู่เยอะแยะแต่ว่า
อ๋อ
อืม
อ๋อ
ยังไม่ได้มาถวายให้ค่ะ
รอวัน
อืม
รอวันบวงสรวงใช่ค่ะ
บวงสรวง อ๋อ
อืม
โอ้ได้โชคกันทั้งหมู่บ้าน
รอวันทำหลังคาเรียบร้อยเนาะ
ค่ะใช่ค่ะรอวันทำหลังคาอีกทีหนึ่ง
แม่ แม่เป็นเจ้าของต้นตะเคียนนี้ใช่ไหมคะ?
ก็ค่ะใช่ต้นตะเคียนนี่อยู่ในสวนหลังบ้านก็
เคยเห็นอะไรไหมแม่ เคยเห็นไหม
ก็
เคยสื่อถึงไหมคะ?
แม่ไม่เห็นแต่พ่อนะเห็น
พ่อ
อืม
เป็นยังไงแม่เล่าฟัง
เห็น
ก็เห็นเป็นผู้หญิงเดิน เห็นเป็นผู้หญิงเดินดุมดุมดุมเดินออกมาเพิ่นก็เอิ้นนำก้นเพิ่นก็ว่าแต่
อืม
แบบเออว่าแต่เจ้าของย่างไปนำเพิ่นก็เดินตามมาพอเรียกปั๊บก็ไม่เห็นพอมาอีกทีก็เห็นเห็นแม่นี่อยู่บ้านแล้วเพิ่นก็ว่าโอ้เชื่ออยู่ว่า
อืม อืม
ต้องมีอะไรอยู่ตรง
ท่านอยู่ใช่
อืม
นั้นนะคะ
ไหมคะ?
ใช่
ใช่ แต่คนอื่นเขาก็ไปเขาก็เจอกันนะนี่นี่นี่ไปบ่อยนี่นี่นี่ไปขอหวย
อืม อืม
อ๋อ
เนี่ย
อาคน
อืม
อืม
โอ้คนขอหวยเงียบเลยนั่ง
ขอหวยอยู่นี่ใช่ไหมสรุป
อืม
นิ่งเลย
แล้ว
เนี่ยไปรูปไปคำเนี่ยได้
นั่งนิ่งเลย
แหม
ตลอดเลยเนี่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 ย
ไม่ลูกหรือคำ
นั่งนิ่งเลยแม่เนี่ย
อืม
แต่เมื่อกี้ว่าเห็นเลขอะไรเลขสามเหรอ
งวดงวดก่อนก็ถูกนี่แม่
ถูก
งวดก่อนก็ถูกเนาะ
แมน
ถูกเยอะไหม?
ถูกคิด
ถูกตลอด
วันนี้เห็นเลขอะไรคะ
ถูกน้อย
ถูกน้อยงวด
ถูกน้อย
ถูกน้อย
นี้เห็นอะไรแม่?
อืม
วันนี้ได้เลขหยังบอกเพิ่นติล่าได้แล้วบอกบอกแล้วอืม
บอกแล้ว อีกที อีกที
บอกอีกทียาย
เว้ามามาอีกเด้อล่ะบอกเด้อล่ะ
อีกที
เห็นฮะ
อ๋ออ๋อเห็นห้าสาม
เห็นห้าสาม
เห็นห้าสาม
เจ็ดห้าสาม
เจ็ดห้าสามอ่ะ
เจ็ดห้าสาม
เห็นห้าสาม
อืม
ห้าสามเนาะ
เห็นห้าสามเจ้าของ
อืม
อืม
อยู่นี่นะคะ วันนี้ก็ขอบคุณแม่มากๆ
แต่แม่เจ้าของที่แม่ไม่เห็นบ้างบ่
ไม่เห็นค่ะก็แต่ก็ไม่เชื่อ
แต่เป็น
อืม
หลังจากนั้นเขาก็ ครับ
เมื่อเช้าทำพิธีอะไรคะเมื่อเช้านี้
เมื่อเช้านี่ก็โอ้ยพาเส้นพาอะไรวงสรวงเต็มหมดแล้วนี่นี่ต้น
อืม
ไม่รู้ว่าเท่าไหร่เขาก็เส้นกันหมด
เป็นไหว้
เช่นว่าขอเชิญขยับให้ขึ้นแท่นนะ
ค่ะ
ก็ขึ้นง่ายๆเลยนะ
เป็นแท่น
ขึ้นง่ายเลย
ขึ้นง่ายเลยไม่มีปัญหา
ชื่อแม่ตะเคียนอะไรเนาะคะ มีชื่อหรือยังคะ
ยังยังยังอยู่ที่เรียกคนเรียกแต่ครั้งแรกตั้งแต่ขออัญเชิญขึ้นมานี่บอกว่าแม่ตะเคียนเงินตะเคียนทองนี่แหละอืม
เป็น
ตะเคียนเงินตะเคียน
คู่กันด้วย
ครับผม
ค่ะ
ตะเคียนคู่
จะพูดถึงคนอื่นเขาจะเอาไปแล้วนั่น
บอก
เขาจะลงไปหาเอาลงไปมหาชัย
อืม
เขาก็เลยติดต่อกันเพราะนั้นเป็นเป็นมันเป็นการค้าเขา
ค่ะ
แล้วเจ้าของไม้นี่ก็ยายแกก็ไม่อยากจะให้หรอกบหลวงหลวงพ่อแกคุยกันบอกว่าสงสัยจะเป็นบารมีบ้านเราละมั้ง
อืม
อืม
เป็นบารมีบ้านเรา
ก็เลยมาอยู่วัด
ใช่ เขาจะให้บ้านเรา
เมื่อเช้าเขาเซ่นไหว้ได้ตัวไหนบ้างเนาะค่ะได้ตัวไหนบ้างคะ
ก็เป็นตัวนี้นะ
อื
นี่แหละนี่แหละ
ค่ะ
คือโชว์นะครับ
อ่า ชี้ให้หน่อยค่ะ
อ่ะ จะเป็นแต่ผมก็ไม่มั่นใจผมก็ยังบอกน้าอยู่บอกว่าผมยังไม่มั่นใจว่ามันเป็น ที่แรกแกก็บอกว่ามันจะเป็นสามห้าห้าสามเพราะผมก็พูดเมื่อเช้านี่
ช่วยโชว์
เขาแกบอกคู่เดียวนะจะเป็นจะเป็นตัวนี้มานี่หรือว่าจะเป็นตัวนี้มานี่
อืม
อืม
อืมผมก็ยังไม่มั่นใจถึงผมไม่อยากพูดนะครับ
อารมณ์แต่โชว์นิดหนึ่งคงจะเป็นแนวทางก็คือตัวนี้แหละเนาะง่ายๆนะ
ครับครับ
กับ สามแปด
สามแปดนี่ก็บอกว่าเลขมาติดยังไงเดี๋ยวจะเอาอย่างนี้นะ ที่งวดแล้วมานี่มันจะเป็น ห้าแปดห้าเจ็ดเด้อ
ห้าแปดห้าเจ็ด
แต่
งวดที่แล้วมา
คืนคือวันสุดท้ายเออที่ที่งวดผ่านไปนี่พอพอสุดท้ายแกมายืนอยู่ตรงนั้นมัน มองเห็นเลย ทั้งสองแม่เป็นเลขคู่เดียวแปดห้านี่พูดคำจริงนะไม่ได้พูดโฆษณานะ
ค่ะ งวดที่ผ่านมาเนาะ
นะครับผมแต่ว่างวดนี้ผมก็เดี๋ยวได้ให้
แปดห้า
จะไปอันนี้ให้หลวงตา
ค่ะ แต่ว่างวดนี้ก็คือได้มาประมาณนี้เนาะ
นี่แหละ จะเป็นคู่นี้นี่แหละ
ค่ะ
จะจะเป็นคู่นี้
ห้าสามครับ
ห้าสามสามห้าหรือห้าห้า
นี่แหละจะเป็นห้าสามหรือเป็นสามห้ามันอย่างนี้
ครับประมาณนี้นะเลขเลข
แต่ว่าผมก็ว่ามันหลายเกินแต่แกก็บอกอยู่ว่างวดแล้วมามันจะไม่ตรงกันมันอยู่ข้างเคียงกันห้าเจ็ดกับห้าแปด
ค่ะ
แต่ที่จะถึงวันสุดท้ายมันออกมาคู่เดียวก็คือแปดห้า
ค่ะออก แปดห้า
อืมก็รอ
คุณครูนี่พออยู่แถวบ้านเราเขายังมาเลย เขาว่าไม่รู้มาหาหลวงพ่อนี่แกก็มาบอกมาถามเลยแกก็บอกว่า แปดห้าเด้อ
ครับ
เจ็ดห้า
อืม งวดที่ผ่านมาเนาะงวดที่ผ่านมานะคะ
แกก็บอกงี้แกก็ไม่อยากจะพูดกลัวมันเนาะมันก็ไม่มั่นใจเนาะเราของเราเราจะไม่มั่นใจมายืนก็บอกชัดเจน
อ
แต่ผมไม่รู้ว่าผมเห็นตัวไหน
ืม
แต่หลวงพ่อทำบอกชัดเจน
จะ
เออ
ชัดเจน
ชัดเจนรู้มองยิ่งก็ไปยืนที่เก่าๆกันนะ
หลวงพ่อบอกว่าชัดเจน
อืม
แต่ท่านบอกชัดเจน
อ่าชัดเจนแต่
แต่ตอนนี้
แต่ผมนี่ไม่รู้ชัดเจนตัวไหนแต่แต่แกพูดจะเป็นคู่นี้เลยนะ
อาจจะเป็นตัวนี้แหละมั้ง
แกบอกชาวบ้านในตัวนี้แล้วเนาะ
ครับ
น่าจะ
ตัวนี้แหละ
ตัว
แกก็ยึดตั้งนี้นะ เมื่อเช้านี้มามันมันเป็นปึกหนึ่งพอดีนะ
ลอตเตอรี่
เออ
อืม
แกก็ยึดตรงนั้นโยมก็เอาเลยไปนี่แย่งแบ่งคนละใบแล้วก็ไปไป
อืม
มันคนขายก็บอกว่าเออหลวงตาไปหมดแล้ว แต่แต่มีแต่ญาติโยมเอาแบ่งกันคนละใบละใบไป
ค่ะ
เออแล้วก็